สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวเนาะค่ะพี่น้องคะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะจ้าเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างจ้าพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดเอกสุราษฎร์ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าแอดเอกสุราษฎร์เพิ่นบอกว่าเน้นๆ28 44 62เนาะจ้าพี่น้อง ถ้าตัวรองก็จะเป็น 72 56 และ 63 อันนี้คือแนวทางของตำลาวอาจารย์เอกสุราษฎร์เนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดแมงปอเนาะค่ะพี่น้องค่ะของแอดแมงปอ แล้วบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่น107เนาะจ้ะ107มาเบิ่ง2ตัวเพิ่นเนาะพี่น้อง 01 02 03 07 08 17 18 27 3ตัวคือ 217 701 703 และ 708 จวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแนวทางของแอดปีชาโจ 10 หน่วยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยจับ 2 ตัวมาให้เนาะจ้าแอดปีชาโจเนาะเพิ่นบอกว่า 32 35 30 42 45 40 62 65 และ 60ว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเน้นๆมาให้แล้วว่าซั่น3ตัว4ตัวเพิ่น80246เน้นๆคือ826ว่าซั่นอันนี้คือของอาจารย์ปีชาโจเน้นๆตำลาวมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์คมชุดเต็มพี่น้องจ้าแคปหน้าจอเลย มีชุดตัดของเพิ่นเจาะเน้นๆเข้ามา3งวดแล้วเนาะจ้าพี่น้องมาตามต่อว่างวดนี้เพิ่นสิเข้าบ่แต่ว่ามาเบิ่งชุดเต็มเพิ่นก่อนแคปหน้าจอยายไผบ่อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะเลขเพิ่นหลายเนาะจ้าแล้วก็ตัวน้อยพร้อมเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางตำลาวมื้อนี้ของอาจารย์คมเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งเจาะเน้นๆเพิ่นบานพี่น้อง เจาะเน้นๆของอาจารย์คมคือ 18 19 28 และ 29 งวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้าพี่น้องคะอันนี้คือแนวทางของอาจารย์คมเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เพิ่นเจาะให้เน้นๆเหลืออยู่แค่4คู่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหนุ่มราชเทวีหนุ่มราชเทวีเพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด้อว่าซั่น 3 ตัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ 614 117 567 ว่าซั่น 2 ตัวเพิ่นเป็น 76 74 64 61 1 47บ่พี่น้องเนี่ย และแต่ว่าเพิ่นเน้นๆเพิ่นบอกว่าเน้น 16 76 และ 17 ว่าซั่นจ้ะจวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องคะอันนี้คือแนวทางหนุ่มราชเทวีเนาะค่ะพี่น้อง มักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดคอมเมนต์เข้ามาบอกเลยนะจ้ะเนาะถ้ายายไพหาได้ยายไพก็สิหาให้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเอื้อนขาว่านักคำนวณเนาะจ้าตำราวันนี้ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นว่าเนาะ3ตัว 507 517 607 617 2ตัวคือ50 51 56 57 70 71 76 และ 79ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าจวดจาดฟาดเบิ่มไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดซูเปอร์แมนเนาะพี่น้องแอดซูเปอร์แมนเราว่าแนวนี้ล่ะจ้าพี่น้องจ้าเราบอกว่า มาเบิงเพิ่นให้มาเป็น4โตเนาะจ้าฟัน4ตัวเลยว่าซั่นฟัน4ตัวเลยก็น่าจะเป็นแถวหน้า1139 1149 1239พี่น้องจ้าถ้า2ตัวล่างเพิ่นน่าสิเป็น11กับ12เนาะพี่น้องเนาะ ข้างบนน่าจะเป็น39 49แค่2ตัวนี้เนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางของแอดซูเปอร์แมนเนาะค่ะพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะจ้าพี่น้องจ้า แอดรัชนกเราว่าแนวนี้แหละ เราบอกว่า4โต9864 9876 2โตเพิ่นก็ให้มา64 67 98และ84พี่น้องจ้ามาเบิ่ง3โตของแอดรัชนกเนาะจ้า3ตัวแอดรัชนกให้มาคือ864 876 964 976แล้วก็974กับ874ว่าซั่นอันนี้คือแนวทางของ แอดรัชนกเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เราบอกว่าอาจารย์ท่านนี้ยายไพลงให้สูงวดเนาะพี่น้องเนาะ4โตเพิ่น8264เพิ่นให้มา64 74 84และ82กะจวดจาดฟาดบึมใครค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอัน แอดสมัยเพิ่นเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางของแอดสมัยเนาะจ้าพี่น้องจ้าของอาจารย์สมัยเนาะค่ะพี่น้อง18/11/65พี่น้องจ้าอย่าสับสนเด้อเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเป็นลายมือมาเพิ่นเฮ็ดเป็นแบบนี้มาเนาะจ้า เพิ่นบอกว่า69 61เน้นๆ91 19 619ตัวกัน78 98และ99ว่าซั่นพี่น้องอันนี้คือแนวทางของอาจารย์สมัยเนาะค่ะพี่น้อง กาพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเพิ่นเปลี่ยนเพิ่นบ่เฮ็ดเป็นลายมือเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดเป็นแบบนี้เนาะจ้ากาจวดจาดฟาดบึ้มลองเบิ่งค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะจ้ะ อาจารย์กรกาฬสินธุ์วิ่งรูด0เนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่า 02 03 05 06 07 08 แล้วก็ 3 ตัว 703 เน้นๆคือ 03 กับ 07 อันนี้คือแนวทางตำลาวของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของเจ๊บิว เจ๊บิวคนงามเนาะจ้ะ เจ๊บิวคนงามลาวให้มา ลาวบอกว่ารูด 2 ว่าซั่นพี่น้อง เอาเน้นๆเพิ่นเลย 429 กับ 29 จุดเต็มแคปหน้าจอเลยพี่น้องจ้า อันนี้คือแนวทางของเจ๊บิวคนงามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะจ้า ลุงนินลาวบอกว่าตำลาวเม็ดเดียว 48 ว่าซั่น จวดจาดฟาดบึ้มค่ะพี่น้องคะ ผู้ใดมักแนวทางของลุงนินสายซิ่งเนาะจ้ะ 84 48 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สันนี จำไว้เนาะจ้า เพิ่นสิขีดเป็นสีเหลืองๆ สามตัว แล้วก็สองตัวจะไม่ขีดสีเหลืองเนาะค่ะพี่น้อง เด่น 3 กับ 8 สามตัวคือ 835 885 สี่ตัวเพิ่น 28 35 28 85 เนาะจ้า สองตัวเพิ่นก็เป็น 30 32 35 80 82 และ 85 ถ้าเพิ่นเน้น เพิ่นจะเน้น 83 กับ 28 เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสามตัวเพิ่นน่าจะเป็น สี่ตัวเพิ่นน่ะ 28 เนาะพี่น้องเนาะ 28 ทั้งสองคู่เลยเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางยออินเตอร์เนาะจ้า ยออินเตอร์ก็หลุดหลายงวดแล้วจ้าพี่น้องจ้า ยออินเตอร์ลาวให้มาวันที่ 18/11 ว่าซั่น ฟัน 4 รอง 6 45 47 48 64 67 68 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง สามตัวเน้นก็คือ 564 45 และ 64 จวดจาดฟาดบึ้มค่ะพี่น้อง อันนี้คือแนวทางของยออินเตอร์ว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มเฮงมุกดาหารเนาะจ้า หนุ่มเฮงมุกดาหารให้มา ลาวบอกว่าเด่น 6 กับ 7 เนาะจ้า เพิ่นก็มีหลายตัวแน่เนาะค่ะเนาะ ของหนุ่มเฮงเนาะจ้า เพิ่นบอกว่า 68 64 36 62 69 78 74 75 79 76 เน้นๆ คือ 264 และ 674 ว่าซั่นพี่น้อง สองตัวฟันเน้นๆ ก็คือ 64 กับ 74 ว่าซั่น จวดจาดฟาดบึ้มค่ะ คือแนวทางของแอดรัชนกเลยพี่น้องเนาะ 64 74 เนาะจ้ะ ตรงกันเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของน้าอ้วนนะคะ น้าอ้วนบอกว่าตำลาววันนี้วันที่ 18/11/65 เนาะค่ะ น้าอ้วนให้มาคือเน้นที่สุดก็คือ 61 และ 72 ตัวรองก็จะเป็น 60 69 71 70 สามตัวคือ 361 และ 372 จวดจ้าดได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ เว้าไทยแล้วแต่ว่าเป็นจวดจ้าดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์บอบ่อแก้วเนาะจ้ะ อาจารย์บอบ่อแก้วให้มาว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นบอกว่าแนวนี้เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่ารูด 4 พี่น้องคะ 84 81 91 94 3 ตัวคือ 584 อันนี้คือแนวทางของอาจารย์บอบ่อแก้วนะคะ พี่น้องนะ บ่อไทยพร้อม ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง ลาวบอกว่าจังซี่ล่ะพี่น้องคะ ตำลาวมื้อนี้ลาวบอกว่ารูด 3 ว่าซั่นเนาะจ้ะ เน้นๆ คือ 03 กับ 13 ตัวรองก็จะเป็น 35 36 38 ว่าซั่นจ้ะ แล้วก็ 01 05 06 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สร้างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อาจารย์สร้างบอกว่ารูด 0 ว่าซั่นพี่น้อง 05 10 15 3 ตัวคือ 015 พี่น้องจ้า ถ้าเป็น 2 ตัวล่างก็น่าจะเป็น 91 เนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มค่ะพี่น้อง จากแนวทางของอาจารย์ช้างพารวยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของบนดินแผ่นฟ้าเนาะค่ะ ตำลาววันนี้เนาะจ้ะ ตำลาวมื้อนี้ลาวให้มามี 40 41 47 43 49 50 51 53 57 และ 58 และ 52 เนาะจ้ะพี่น้อง ขอโทษอ่านผิดเนาะจ้ะพี่น้องจ้า แคปหน้าจอไปดูได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตำลาวของแอดกรนะคะพี่น้องค่ะ แอดกรบอกว่า 07 12 17 และ 27 เน้นๆ คือ 17 ถ้าเป็นเบิ้ลก็ 11 ว่าซั่น อาจารย์กรลาวว่าเนาะค่ะพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของลาวดวงเดือนว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า เว้าไทยพร้อมได เพิ่นบอกว่าดวงเดือนฟัน 7 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า เพิ่นมี 71 73 74 75 3 ตัวคือ 573 จากแนวทางลาวดวงเดือนว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดอาร์ตพี่น้อง แอดอาร์ตมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แอดอาร์ตลาวบอกว่า เลขตารางแอดอาร์ตลาวมี 3 4 5 6 3 4 5 6 สองตัวคือ 65 63 64 53 54 และ 34 อันนี้คือแนวทางตำลาวของแอดอาร์ตเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง น่าจะเป็นแนวทางของแอดน้ำค้างเนาะค่ะ ตำลาววันนี้ว่าซั่น มาเบิ่งสามตัวเพิ่นเลยเนาะจ้าพี่น้อง 924 921 794 122 สองตัวเพิ่นก็คือ 12 14 17 19 29 24 94 เด่น 2 ก็เด่น 1 กับ 2 ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง อันนี้เป็นแนวทางของพี่ควายคนโก้เนาะจ้ะ พี่ควายคนโก้ลาวบอกว่ามื้อนี้เลขเน้นที่สุดก็คือ 072 สองตัวคือ 70 72 02 เม็ดเดียวขอหล่อ 74 รูด 7 ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของหนูผีพเนจรเนาะจ้าพี่น้องเนาะ หนูผีพเนจรลาวให้มาแนวนี้จ้าพี่น้อง ลาวบอกว่าสามตัวมี 583 853 453 สองตัวคือ 43 53 41 และ 51 กัน 11 นำแน่เด้อว่าซั่นจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ อันนี้คือแนวทางของหนูผีพเนจรเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเด้อจ้า วาจาใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วน หรือว่ายายไพอ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะจ้าเนาะ ขอขอบคุณข้อมูลทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า